เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม Attack on Titan 2 นั่นเองครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูไททันแปลกประหลาดในเกมนี้ทั้งหมดเลยนะครับว่ามีตัวไหนกันบ้างครับซึ่งผมเคยทำคลิปรวมไททันทั้งหมดไปแล้วนะครับแต่ตอนนั้นผมให้ดูไม่ละเอียดจริงๆนะครับวันนี้ผมจะมาแยกเลยนะครับสำหรับไททันแปลกประหลาดสำหรับไททันแปลกประหลาดคืออะไรครับไททันแปลกประหลาดก็คือพวกบิซซ่าไททันนั่นเองครับนี่มันจะมีชื่อนำหน้าด้วยคำว่าบิซซ่าไม่รู้อ่านแล้วถูกหรือเปล่านะบิซซ่าบิซซ่าอะไรสักอย่างเนี่ยซึ่งมันแปลว่าแปลกประหลาดนั่นเองครับก็จะเป็นพวกไททันที่เหมือนกับพวกไททันต้นฉบับครับแต่ว่าจะแตกต่างออกไปนะครับแปลกประหลาดออกไปนั่นเองครับจะมีทั้งภาค 1 แล้วก็ภาค 2 นั่นเองครับแต่ภาค2เนี่ยเสียอย่างเดียวคือมันไม่สามารถเอาตัวละครพวกนี้ออกมาโชว์ได้นะครับซึ่งภาค1เนี่ยมันสามารถเอาออกมายืนได้นะครับโอเคเดี๋ยวลองตัดไปดูแล้วกันเผื่อท่านผู้ชมอยากจะเห็นทุกตัวนะครับเราตัดไปที่ภาค 1 กันก่อนแล้วกันนะฮะเราตัดมาดูของภาคที่ 1 กันบ้างครับภาคที่ 1 ก็จะมีคล้ายๆกับภาคที่ 2 นั่นแหละครับอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวพาไปดูกันอีกทีแต่ว่ามันจะน้อยกว่าตรงที่มันไม่มีไททันเกวียนนะครับกับไททันกามนั่นเองครับมันจะน้อยกว่าตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมไปดูตอนที่มันสามารถเอามาเป็นโมเดลได้นะฮะอันนี้มีคนอยากจะดูอยู่เดี๋ยวลองเข้าไปในเกมกันก่อนแล้วกันครับไหนๆก็ไหนๆเลยครับท่านผู้ชมอยากจะดูว่าเราสามารถเอาไททันตัวนี้มาวางตัวแปลกๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือไททันที่ผมวางไว้คลิปที่แล้วเป็นไททันธรรมดาครับโอเคเดี๋ยวเราต้องมาตรงนี้ครับเป็นจุดสะสมไททันนั่นเองครับแต่เสียอย่างเดียวคือเราไม่สามารถเอาพวกไททันไอ้นี่ออกมาได้ว่ะไททันแปลกประหลาดเอาออกมาตั้งโชว์ได้เป็นพวกไททันธรรมดาทั้งนั้นเลยครับแล้วก็เป็นพวกเอเลนอะไรพวกนี้นะครับไหนๆเราก็เข้ามาภาคหนึ่งแล้วครับไหนๆก็พาไปดูกันเลยแล้วกันว่าเวลาเอาออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงมี Colossal Titan ด้วยนะเอามาตั้งโชว์เนี่ยตัวที่หนึ่งก็เป็นเอเลนครับเดี๋ยวลองกดโชว์ไปก่อนรอบหนึ่งนี่ก็คือเวลาที่เราเอาเอเลนออกมาโชว์นั่นเองครับก็จะเป็นหน้าตาอะไรประมาณนี้นะครับที่ผมเอาออกมาโชว์บ่อยๆนะฮะเท่ดีเท่ดีนะครับเอาออกมาโชว์ได้ภาค 2ทำไม่ได้นะแบบนี้ต่อไปเรามาดูท่านี้กันบ้างครับท่าหมัดพิฆาตท่าหมัดพิฆาตเลือกไปอันนี้คือท่า เอเลนเวลาชกตอนใช้ท่าไม้ตายมั้งท่านี้นะครับนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับเท่เท่เท่ต่อไปครับเอเลน3ไททันเอเลน3เนี่ยก็จะเป็นเอเลนมันวากนั่นเองครับที่ผมทำเป็นหน้าปกบ่อยๆก็เอามาจากตรงนี้แหละฮะอันนี้ก็จะเป็นตอนเอเลนวากนั่นเองครับแบบว่าตะโกนกรีดร้องออกมานั่นเองครับท่านี้ก็เท่เหมือนกันนะเท่เหมือนกันนะครับต่อไปครับเอเลน4ก็เป็นเอเลนแบกหินนั่นเองครับเอเลนก็จะมาโชว์การแบกหินให้เราเห็นตรงนี้เลยครับหินก้อนเบ้อเร่อเลยนะฮะอันนี้ก็เราก็นะครับซื้อได้ในเกมเลยนะครับซื้อด้วยตังค์ในเกมเนี่ยเวลาเราเล่นมันก็จะได้ตังค์มาครับแล้วก็เอาไปซื้อได้นะครับเอเลนหมดไปแล้วต่อไปเป็น Colossal Titan ครับไม่รู้ว่าใช้ใน map นี้มันจะเป็นยังไงเหมือนกันนะเลือกอันที่1ไปครับดูกันว่ามันจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางหรือเปล่าไม่มีอยู่ไหนวะเนี่ยติมันต้องโชว์ตรงนี้ไม่ใช่เหรอมันหายไปแล้วอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นมือเห็นมือแล้วเห็นมือนี่ไงColossal Titan มันก็ยืนอยู่นอกเมืองนั่นเองนะครับเป็นโมเดลโชว์ได้ด้วยนะฮะแต่ว่าเราไปกดดูยังไงนี่สิต้องไปยืนอยู่ตรงนู้นถึงจะกดดูได้นะครับคือเราสามารถกดดูได้ด้วยนะฮะอันนี้คือแบบที่1นะครับต่อไปแบบที่2นะครับก็จะเป็นอุ้ยท่าอะไรเนี่ยท่าอะไรวะมองไม่ค่อยรู้เรื่องเลยต้องออกไปดูฮะอ๋อมันคือท่าที่แบบว่ากำลังจะตบลงมาครับง้างมือง้างมือที่แบบว่ามือขวาเนี่ยเตรียมตบลงมาแล้วนะฮะเตรียมฟาดฟัน เตรียมตบผู้คนแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นท่าตบนั่นเองครับของ Colossal Titan ต่อไปท่าสุดท้ายของ Colossal Titan ครับเป็นท่าอะไรวะเนี่ยไม่รู้ว่ะอ๋อเป็นท่าเหมือนแบบวอกวากหน่อยนะครับมองขึ้นท้องฟ้าแล้วเหมือนจะร้องอะนะเหมือนแบบว่า อะไรประมาณนี้เหมือนเอเลนนะครับหมดแค่นี้นะครับสำหรับ Colossal Titan ต่อไปเป็นเซตไททันเกาะเลยครับมีไททันเกาะยืนเฉยๆนะครับแล้วก็มีไททันเกาะไอ้นี่ดิ่งลงพื้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูไอ้ที่มันสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะนานไปไททันเกาะตัวนี้ก็จะทำท่านี้ท่า pose เท่ดีนะชอบผมชอบท่านี้มากกว่ายืนนิ่งๆอีกท่านี้เท่ดีแล้วก็มีอ้าปากด้วยนะเท่จัดเท่จัดแล้วก็ท่า pose สุดท้ายของไททันเกาะครับเป็นท่าเอาไหล่ชนนั่นเองครับพุ่งชนพุ่งชนขายังติดพื้นอยู่นะครับอันนี้เราก็สามารถเอามา pose เล่นได้นะครับผมดีตรงนี้แหละดีตรงนี้เลยแล้วก็ไททันหญิงครับมีอยู่3เซตเหมือนกันครับท่าถีบท่าวิ่งเร็วนะครับนี่ท่านี้แบบว่าท่านี้แบบตีขานะครับแล้วก็ท่ามวยไทยนั่นเองครับเดี๋ยวเราดูท่านี้ดิท่านี้ดีครับท่านี้ดีดีชอบชอบเซนเซอร์ก่อนเอาหัวเอเลน <laughs> เอาหัวเอเลนเนี่ยเซนเซอร์ <laughs> แล้วก็สุดท้ายครับเป็นไททันลิงครับมียืนเฉยๆนะครับนั่งยองแล้วก็ท่าวากนั่นเองครับเดี๋ยวเราเอานั่งนี้ท่านี้ท่านี้ <laughs> ท่านั่งยองมองอันนี้ก็คือท่าที่ไททันลิงนั่งยองเลยครับแล้วก็มองเรานั่นเองครับชื่อท่าว่าไททันลิงนั่งยองมอง <laughs> ใช่ปะวะ นี่คือความพิเศษของภาคนี้ครับอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนั่นเองครับส่วนไททันแปลกประหลาดเนี่ยต้องกลับไปดูที่ภาค2นะเพราะว่ามันเยอะกว่านั่นเองครับเดี๋ยวเรากลับไปกันที่ภาค2กันดีกว่าฮะนั่นแหละครับนั่นก็คือไททันที่เราสามารถเอามาตั้งโชว์ได้นะครับแต่ว่าพวกไททันแปลกประหลาดเนี่ยจะไม่สามารถเอามาตั้งโชว์ได้นะครับเอาแค่เหมือนเอามาสะสมเฉยๆเอาไปล่าเฉยๆนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าในภาคนี้มีอะไรบ้างครับซึ่งภาค2เนี่ยจะมีเยอะกว่าภาค1ครับเพราะว่ามันจะมีพวกไททันกรามเข้ามาด้วยแล้วก็ไททันเกวียนเข้ามาอีกนะครับไททันเกวียนนี่ก็จะมีแยกออกมาอีกเหมือนกันครับสำหรับไททันแปลกประหลาดนะครับผมมาดูตัวแรกกันครับตัวแรกก็เป็น Colossal Titan ครับซึ่งก็ไม่เปลี่ยนไปมากมายเลยครับเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งไททันตัวนี้สามารถล่าได้ที่ด่านสุดท้ายเลยนะฮะ Second Victory นะครับใน Another Mode ที่ผมเล่นประจำมันจะมี Colossal Titan ตัวนี้ออกมาเดินนั่นเองครับมันจะเป็นสีเหลืองๆเลยนะครับต่างกับสีแดงนี่ก็คือสีแดงครับมันก็ต่างกันแค่สีนะเอาจริงๆแล้วสีแดงก็คือปกติอะสีเหลืองก็คือสีเหลืองอะคือหน้าตามันเหมือนกันหมดนะครับตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายเปลี่ยนแค่สีนั่นเองสำหรับ Colossal Titan สีเหลืองก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายครับตรงนี้โอเคตัวต่อไปก็จะเป็นไททันเกาะแล้วครับตรงนี้ไททันเกาะนี่จะเปลี่ยนเรื่องทรงผมเยอะมากเลยครับกับเรื่องสีครับแต่ส่วนเกาะอะไรเนี่ยจะไม่เปลี่ยนนะครับจะคงยึดเอาไว้เหมือนเดิมนั่นเองอันนี้จะเปลี่ยนตรงสีเกาะนะฮะสีเกาะเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็สีเนื้อข้างในเนี่ยไม่ใช่สีแดงแล้วแต่เป็นสีทองแทนเนี่ยสีทองออกเหลืองๆเหลืองๆแล้วกันแล้วก็ทรงผมเนี่ยฮะทรงผมนี่โคตรเท่เสยไปด้านหลังนั่นเองครับตัวนี้คือเท่มากส่วนใหญ่ไททันเกาะเนี่ยจะออกแบบมาเท่มากสำหรับไททันแปลกประหลาดนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นไททันหญิงนั่นเองครับมันจะสลับกันไปสลับกันมานะครับไอ้พวกตัวนี้มันจะสุ่มนะครับเราจะไม่สามารถยึดได้ว่าเราจะไปหาด่านนี้ด่านนี้แต่มันจะสุ่มมาในด่าน Another Mode นั่นเองครับเราเล่นด่านนี้มันอาจจะไม่ได้ออกมาก็ได้แต่ว่า อีกตัวหนึ่งจะออกมาก็ได้อะไรประมาณนี้เราก็ต้องไปล่ากันเอาเองนะครับตรงนี้ผมก็ล่าได้เต็มหมดแล้วนั่นเองครับอันนี้เป็นไททันหญิงนะครับซึ่งหน้าตาก็คือแอนนี่เหรอมั้งนะครับน่าจะแอนนี่แหละนะฮะแต่แค่เปลี่ยนทรงผมกับสีเหมือนกันนะครับใครก็ไม่รู้นะ <laughs> จริงๆผมอยากให้มีทรงผมมิกาสะด้วยนะจะเป็นไททันหญิงมิกาสะไปเลยแต่มันไม่มีนะครับอันนี้เป็นทรงผมผมสั้นนั่นเองที่ไม่ปิดหน้านะครับมันก็จะเห็นหน้าชัดหน่อยก็จะแตกต่างจากไททันหญิงปกติไปนะครับสีก็เป็นสีเนื้อนะฮะออกน้ำตาลเลยนะครับประมาณนี้ไททันหญิงต่อไปเป็นไททันลิงเอ้ยไททันลิงตัวนี้มันปกติไม่ใช่หรอแตกต่างจากไททันธรรมดายังไงวะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูไททันลิงก่อนครับว่ามันแตกต่างกันยังไงวะเนี่ยอันนี้คือไททันลิงธรรมดาครับอ๋อมันแตกต่างที่สีอันนี้คือไททันลิงธรรมดามันจะสีทองทองนะขนทองทองนะครับแล้วก็เนื้อมันเนี่ยออกเหลืองๆทองทองเหมือนกันอันนี้มันออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอะน้ำตาลทองทองอะขนเนี่ยนะครับอันนี้คือไททันสัตว์ธรรมดานะครับเดี๋ยวลองไปดูตัวเมื่อกี้ใหม่ไททันตัวนี้ก็จะสีดำนะครับขนสีดำเอ้ยทำไมผมรู้สึกว่าไททันตัวนี้มันเหมือนกับต้นฉบับมากกว่าไอตัวเมื่อกี้อีกวะไอไททันแปลกประหลาดตัวนี้รู้สึกว่าเหมือนต้นฉบับมากกว่าไอตัวเมื่อกี้อีกนะฮะเออว่ะแปลกแปลกแต่ว่าตัวนี้ก็คือไททันแปลกประหลาดนะครับสีแค่ต่างที่สีเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่ไททันสัตว์เนี่ยจะต่างแค่สีเท่านั้นนะครับต่อไปเป็นไททันกามเลยครับอันนี้เป็นไททันกามแปลกประหลาดนะครับต่างที่ทรงผมกับลูกตาหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องไปย้อนไปดูอ่ะต่างที่สีกับทรงผมครับอันนี้เป็นทรงผมของไททันกามปกตินั่นเองครับแยกเขี้ยวด้วย <laughs> แล้วก็เป็นสีเนื้อธรรมดาเลยครับตัวนี้ส่วนตัวนี้จะผิวดำๆหน่อยครับผิวดำเลยนะฮะแล้วก็ทรงผมนี่คือ <laughs> ไม่เข้าสุดๆเลยไม่เท่เอาซะเลยนะครับเหมือนคุณยายจริงๆอันนี้ไม่เท่เลยต่อไปครับเป็นไททันเกาะอีกแล้วนะครับไททันเกาะจะมีเยอะหน่อยเฮ้ยแต่ชุดนี้เท่ว่ะเกาะนี้เท่ไม่ใช่ชุดนี้เกาะนี้โคตรเท่เลยนะครับมันออกดำๆเหลื่อมๆฟ้าๆหน่อยปะเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าผมจะเคยพาไปล่าแล้วด้วยในภาคที่1นะครับภาคที่2เนี่ยจะล่าไม่สนุกเท่าภาคที่1นะครับผมบอกไปก่อนภาคที่1ผมเลยทำไปภาคที่1บ่อยมากกว่าในการล่าไททันพวกนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นไททันเกาะนะครับส่วนผิวหนังข้างในเนี่ยเป็นสีแดงสดโคตรเท่เท่จริงต่างกับไอ้ไททันต้นฉบับอยู่ปะวะไททันต้นฉบับเนี่ยก็เป็นสีแดงเหมือนกันครับแต่ว่าเกาะภายนอกเป็นสีเหลืองมันเลยดู แตกต่างจากเมื่อกี้นะฮะแต่ว่านี่คือต้นฉบับนะครับมันก็เท่ในแบบของมันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเท่อีกแบบหนึ่งเลยนะครับออกดุดันดุดันหน่อยนะครับเอ้ยแต่อันนี้มันแจนไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ทรงผมนี่มันทรงผมของแจนป่ะน่าจะใช่นะครับโอ้อันนี้คือตอนที่แจนได้รับพลังของไททันเกาะไปก็จะเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย <laughs> เท่ไม่เบาเท่ไม่เบาเอาเป็นว่าตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับเท่ขึ้นเยอะพอเวลาเปลี่ยนทรงผมนี่เท่ขึ้นนะเอาจริงๆอ่ะตัวต่อไปครับเป็นไททันหญิงครับสลับมาอันนี้ผมเคยพาท่านผู้ชมไปล่าแล้วจำได้หรือเปล่าเนี่ยไททันหญิงผมสั้นนั่นเองครับซึ่งดูแตกต่างมากๆครับดูไม่เป็นแอนนี่เลยนะครับตัวนี้ผมว่าใช้ได้อยู่นะครับถ้าเปลี่ยนรูปร่างอีกนิดนึงเนี่ยดีเลยนะฮะแต่อันนี้มันเป็นรูปร่างเดิมเปลี่ยนสีเฉยๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนแค่ทรงผมนั่นเองนะครับอันนี้เป็นไททันหญิงผมสั้นแล้วก็เปลี่ยนสีลูกตาด้วยนะลืมบอกไป อันนี้เป็นสีลูกตาสีเหลืองนะครับปกติอันนี้ตาสีฟ้าอันนี้ตาสีเหลืองนะครับต่อไปเป็นไททันสัตว์อีกแล้วอันนี้ค่อนข้างที่จะเห็นแตกต่าง สีขนมันจะออก แดงแดงแดงน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับแล้วก็ผิวเนี่ยมันจะออกดำๆเลยนะครับหน้าตาไม่เปลี่ยนอะไรอยู่แล้วเปลี่ยนแค่สีนะครับสำหรับไททันสัตว์ต่อไปเป็นไททันกามครับกามตัวนี้ก็เปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนเป็นผิวขาวขึ้นแล้วก็ผมสั้นขึ้นนั่นเอง ดู <laughs> ยังไงก็ดูแบบว่าแปลกๆอยู่ดีวะดูเหมือนทอมเลยทอมไททันทอมแต่ก็เป็นไททันทอมที่โคตรเท่เลยนะเอาจริงๆถ้าเป็นทอมแล้วเปลี่ยนร่างเท่จัดมีกล้ามด้วยกล้ามอย่างแน่นอันนี้ก็คือไททันกามผมสั้นอีกแบบหนึ่งนั่นเองครับต่อไปเป็นไททันเกราะอีกแล้วครับไททันเกราะบอกเลยว่าเยอะตัวนี้ผมเคยพาไปล่าแล้วปะวะมันก็คือไททันเกราะสีเขียวนั่นเองครับมันออกเขียวๆอะนะเอาหลอกเหลื่อมเขียวๆหน่อยแล้วก็เปลี่ยนทรงผมครับทรงผมนี่ทรงผมโคตรเท่ผมบอก ทรงผมแม่งโคตรเท่จริงดูดิดูจากด้านข้างครับท่านผู้ชมนี่ไททันเซ็ตผมเหมือนเนี่ยมันเหมือนไลเนอร์เลยฮะแต่ว่าเอาแบบทำผมตั้งขึ้นอะพอเวลาทำผมตั้งขึ้นนี่แบบแม่งอย่างเท่เท่จริงเท่จริงแล้วก็เนื้อเนี่ยจะออกม่วงๆครับผิวเนื้อเนี่ยแล้วก็ผิวเกาะจะออกเขียวๆนั่นเองครับสำหรับไททันตัวนี้ต่อไปครับเป็นไททันหญิงอีกแล้วไททันหญิงก็ตัวนี้ก็จะผมก็จะแตกต่างหน่อยนะครับทรงผมก็จะเรียบๆนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันเหมือนจัดผมอีกแล้วอะจัดทรงผมอีกแล้วแต่ว่าเป็นตัวละครของใครก็ไม่รู้นะครับหรือว่า create ขึ้นมาเองไม่แน่ใจว่าทรงผมนี้มีของตัวละครใครในเรื่อง Attack on Titan หรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็เปลี่ยนทรงผมไปตาเป็นสีเขียวครับแล้วก็ผิวก็เป็นออกเนื้อๆหน่อยเนื้อไม่เข้มเหมือนนะครับต่อไปเป็นไททันลิงอีกแล้วไททันสัตว์ครับแต่ว่าเป็นคนสีขาวอะเป็นไอ้นี่ไปเลยอะบิ๊กฟุตบิ๊กฟุตท่านผู้ชมรู้จักบิ๊กฟุตไหมที่มันอยู่ในหิมะตัวใหญ่ๆครับเป็นลิงหิมะฮะ <laughs> นี่ครับนี่เลยใช่เลยเนี่ยขนสี ขาวๆนะครับน่าอยู่กองหิมะมากเลยตัวนี้นะฮะเป็นขนสีขาวแตกต่างจากตัวอื่นตรงสีอย่างเดียวเลยครับแต่ก็ดูเปลี่ยนไปเลยนะเอาจริงๆอะเปลี่ยนสีอะ <laughs> แปลกเลยตัวต่อไปครับเป็นไททันกามต่อครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับแค่ผมสั้นกว่าเดิมแต่ว่ารู้สึกว่าทรงผมจะออกเกาหลีเกาหลีหน่อยนะเนี่ยเฮ้ยทรงผมนี้ผมชอบอะสำหรับไททันกามเท่ดีเท่ดีส่วนสีผิวก็ไม่ได้แตกต่างอะไรครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมเฮ้ยต่อไปนี่และตัวนี้ผมบอกเลยว่าชอบที่สุดแล้วครับและผมเคยสู้กับมันด้วยทำคลิปไปแล้วด้วยครับใน Titan Wing of Freedom ภาคที่ 1 ก็ต้องลองไปดูกันครับว่ามันขนาดไหนต่อยโคตรมันตัวนี้ แต่ว่ามันจัดการมากยากมากเลยเนี่ยพวกไททันเกาะเนี่ยต้องไปดูกันครับว่าผมทำไปคลิปไหนถ้าจะไม่ผิดเป็นไททันจู่โจม vs ไททันเกาะดำนั่นเลยครับท่านผู้ชมลองไปหาดูนะครับสนุกมากอันนี้เท่มากด้วยสำหรับไททันตัวนี้เสียอย่างเดียวคือเราไม่สามารถเอาออกมาเล่นได้นั่นเองครับส่วนเกราะภายนอกก็จะเป็นสีดำนะครับดำดำเกือบดำสนิทอะออกมีเงาเงาหน่อยนะฮะแล้วก็ผิวหนังเป็นสีแดงเท่มากมันตัดกันมากๆครับสีดำกับแดงเนี่ยผมชอบมากและรวมถึงทรงผมครับทรงผมนี่เท่จริงถ้าทรงผมเปลี่ยนเป็นสีแดงหน่อยนี่คือแบบว่าโคตรจ๊าบแต่นี่มันเป็นสีทองก็ไม่แย่ครับมันออก ดำๆหน่อยทองเข้มทองเข้มหน่อยถือว่าไม่แย่ครับทรงผมคือเท่จริงตั้งขึ้นไปเลยซุปเปอร์ไซย่าไปเลยเนี่ยไททันเกาะผมชอบตัวนี้ที่สุดแล้วนั่นเองครับโอเคไปดูตัวต่อไปฮะตัวต่อไปเป็นไททันหญิงครับที่เราเพิ่งไปล่ากันมาล่าสุดเลยเป็นไททันหญิงสีขาวนั่นเองครับไททันหญิงสีขาวจะเป็นผมสีขาวส่วนตัวเนี่ยจะออกเหลื่อมไปทางเทาหน่อยครับออกซีดๆเลยนะฮะผิวซีดตาสีส้มนั่นเองส้มออกแดงๆเลยนะครับไททันหญิงตัวนี้ผมชอบมากเลยนะฮะผมก็เลยพาท่านผู้ชมไปล่ากันในคลิปก่อนหน้านี้ถ้าใครยังไม่ดูย้อนไปดูได้นะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนอีก character หนึ่งเลยอ่ะพอเปลี่ยนทรงผมไปแล้วก็เปลี่ยนสีผิวไปเท่ดีเท่ดีนะครับสำหรับไททันตัวนี้ต่อไปครับเป็นไททันลิงอีกแล้วขนสีทองอีกแล้วเหรอแต่ว่าผิว มันจะออกขาวๆหน่อยนะตัวนี้ก็จะคล้ายๆเหมือนเดิมครับไม่ได้แตกต่างจากไอตัวหลักสักเท่าไหร่ครับตัวหลักมันก็สีประมาณนี้ป่ะแต่ว่าเข้มลงหน่อยครับอะไรประมาณนี้ต่อไปครับเป็นไททันกามอุ้ย อุ้ยชาวล็อกชาวล็อกนี่มันไททันกามชาวล็อกไททันตัวนี้รู้สึกจะเปลี่ยนเป็นผมสีผมยาวเลยครับยาวซุปเปอร์ไซย่า3เลยเนี่ยโอ้โหเอ้ยแล้วมันมีแบบชะงอยชะงอยมาโคตรเท่เลยมาดูดิเท่เท่เอ้ยผมชอบตัวนี้ว่ะผมชอบทรงผมตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้เท่เลยเท่เลยแต่หน้าตาไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับเปลี่ยนสีผิวก็เหมือนเดิมนะฮะแต่เปลี่ยนทรงผมนะครับตัวนี้เท่ดีเท่ดีชอบชอบชอบตัวต่อไปครับมาดูการเป็นไททันเกาะอีกแล้วโอ้แต่ไททันเกาะตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยสีมันเหมือนกับลาวาดีอะส่วนตรงเกาะจะออก ผมพูดไม่ถูกว่ะมันออกแดงๆดำๆแบบเบาๆอะไล่ไปเบาๆแล้วก็ผิวเป็นสีส้มนะครับตรงนี้ส้มออกแดงๆหน่อยนะครับแล้วก็ทรงผมตั้งขึ้นไปคล้ายๆกับไททันดำแดงเมื่อกี้เลยครับแต่ว่าเปลี่ยนแค่สีเกาะเหมือนเดิมครับทรงผมเหมือนกันตรงนี้คล้ายๆกันแต่ไม่ชอบเท่าไหร่ไม่ชอบสีเกาะต่อไปครับเป็นไททันหญิงโอ้โหสีตัวนี้ไม่เท่เลยอ่ะอย่างกับซอมบี้เหมือนมีขอบตาดำๆด้วยนะครับแล้วก็ทรงผมนี่คุ้นๆอีกแล้วว่ะเหมือนกับไททันธรรมดาตัวไหนสักตัวเลยแหละครับทรงผมนี้ถ้าผมจะไม่ผิดนะน่าจะใช่นะครับแต่สีตัวเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยมันเป็นสีเนื้อๆแล้วก็ข้างในเนี่ยออกดำๆตาน้ำตาลหน่อยนะครับมันเลยแปลกๆนะฮะแต่ชอบลวดลายนะชอบลวดลายของไททันหญิงนะครับโอเคต่อไปน่าจะใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูใน Final Battle ด้วยนะครับยังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับต่อไปเป็นไททันลิงครับอันนี้ขนทองมาเลยทองจริงๆเลยเนี่ยทองแบบทองซุปเปอร์ไซย่าเลยเนี่ยมันโกคูเลยเนี่ยนะครับแล้วก็สีเนื้อเนี่ยเป็นสีดำนะครับเป็นออกดำๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยไม่ดำสนิทนะครับก็ขนเนี่ยสีทองอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับทองแบบทองจ๋าเลยอันนี้ทองจนเหลืองเลยเนี่ยโอเคต่อไปน่าจะเป็นตัวสุดท้ายของในไททันแปลกประหลาดภาคนี้กันแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูใน Final Battle ยังมีอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นไททันกรามผมสีขาวด้วยครับเท่ดีอันนี้ผมอะไรที่ผัวสีขาวเนี่ยผมว่าเท่เท่มากเลยตัวก็จะสีขาวๆหน่อยครับเหมือนเป็นไททันหญิงสีขาวตัวที่ผมเพิ่งไปล่ามาแต่ว่าเปลี่ยนเป็นไททันกรามสีขาวนั่นเองครับน่าเสียดายอย่างเดียวที่เอเลนของเราเนี่ยไม่มีนะครับที่เป็นไททันแปลกประหลาดนะครับเป็นไททันธรรมดามีอย่างเดียวถ้ามีเอเลนไททันแปลกประหลาดนี่น่าจะเท่น่าดูนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูใน Final Battle กันบ้างครับว่ามีอะไรบ้างเราก็ไปในโหมดของไททันของ Final Battle นั่นเองครับแต่ผมยังเก็บไม่ครบนะบอกไว้ก่อนว่าได้แค่ 55% เองครับขาดไปอีก 2 ตัวไม่รู้หาที่ไหนเหมือนกันตรงนี้เดี๋ยวต้องไปหาเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็คือไททันเกวียนนะครับไททันเกวียนปกตินะครับอันนี้คือปกติเลยคนที่ใช้พลังนี้ก็คือพีคปะถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะพีคนะครับชื่อพีคหรือเปล่าจำตัวละครลองๆมันไม่ลองหรอกมันก็หลักๆอะไรแต่ว่าจำตัวละครใหม่ๆไม่ค่อยได้น่าจะพีคนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจำประวัติได้คร่าวๆก็คือพีคเนี่ยอยู่ในร่างนี้จนแบบประมาณว่ากลับมากลายเป็นคนเนี่ยเดินแทบไม่เป็นเลยฮะต้องใช้ไม้เท้าช่วยไปก่อนสักระยะหนึ่งถึงจะเดินเป็นนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันคลานสี่ขาตลอดใช่ไหมท่านผู้ชมพอเวลาอยู่ในเนี้ยหลายๆเดือนเนี่ยลืมการเดินไปครับต้องมาเริ่มฝึกหัดเดินใหม่เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันชื่ออะไรนะพีคขอชัวร์ขอชัวร์อ่ะพีคครับพีคฟิงเกอร์ใช่ไหมถ้าผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าผมดูจาก Google เมื่อกี้พีคฟิงเกอร์อ่ะผมจำชื่อได้อยู่พีคเนี่ยแหละนะครับอันนี้คือไททันธรรมดาของเขานั่นเองครับซึ่งตอนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปหน่อยครับในซีซั่นที่ 4 อันนี้จะเป็นในซีซั่นที่ 3 นะครับตอนที่มาช่วยซีกนั่นเองครับพีคกับซีกนี่มันชื่อคล้ายกันจริงๆโอเคเรามาดูไททันแปลกประหลาดของ ไททันเกวียนกันบ้างครับมีอยู่ 3 ตัวนะครับอันนี้ก็เป็นไททันเกวียน <laughs> ไททันเกวียนแบบที่1เนี่ยก็จะเปลี่ยนตรงทรงผมไปเปลี่ยนอะไรบ้างวะน่าจะเปลี่ยนทรงผมกับสีเหมือนเดิมเลยครับข้างหลังนี่ไม่เปลี่ยนอะไรเนี่ยอันนี้จะเป็นหัวล้านนี่ครับไททันเกวียนหัวล้านนี่มันตลกมากเลยเนี่ยนี่ไม่ชอบเลยวะแปลกๆมากเลยเนี่ยดูดิดูจากด้านข้างนี่ยิ่งแปลกเลยนะครับไม่ชอบเลยตัวนี้ไม่ชอบเลยมาดูตัวต่อไปครับเป็นเอ้ยทรงผมเท่เลย <laughs> แต่ไม่เข้ากันหน้ายาวๆแปลกๆก็จะเปลี่ยนแค่สีผิวกับทรงผมนะครับตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นทรงผมอะไรทรงผมแหวกโอ้โหโคตรไม่เข้าโคตรไม่ได้เลยผมว่าเนี่ยแหละดีสุดละผมว่าเนี่ยดีสุดละทรงผมธรรมดาเนี่ยไม่ได้เลย3ตัวเนี้ยอะไรวะเนี่ยทำทรงผมมาโคตรตลกเลยอ่ะอันนี้พอได้อยู่แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะหน้าแปลกๆแล้วก็ตัวนี้หัวล้านโอ้ทำทรงผมไม่ยอดเยี่ยมเลยไม่ยอดเยี่ยมเลยอ่ะสำหรับ Final Battle ก็มีประมาณนี้ครับยังขาดอีก2ตัวผมยังหาไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับมีอยู่แค่นี้จริงๆประมาณนี้ครับและนี่ก็คือไททันแปลกประหลาดทั้งหมดในเกมนี้นั่นเองครับเสียดายอย่างหนึ่งที่เจ้าพวกนี้ไม่สามารถเอาออกมาเล่นได้ครับแต่ว่าเราแค่สามารถไปสู้กับมันได้ซึ่งเราก็ระบุไม่ได้ด้วยนะครับว่าเราจะไปสู้กับตัวไหนได้ครับคือมันจะสุ่มออกมานั่นเองแต่ถ้าอยากจะสู้จริงๆอ่ะต้องเข้าไปด่านสุดท้ายครับ Second Victory ใน Another Mode ครับมันจะออกมาเพียบเลยนะครับทุกประเภทเลยไททันที่เราตามหานะครับแต่ไม่รู้ว่าต้องจัดการหมดหรือเปล่าเราถึงจะได้ไททันพวกนี้มานะครับอันนี้ก็ต้องไปเล่นเก็บกันเอานะฮะตรงนี้เอาละครับยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับจะขอบคุณมากๆเลยไว้ติดตามชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ